เจริญพรแก่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระอินโสมธรรมรังสีวัดช่างทอง จะเทศนาธรรมเจ้าว่าขันธสังยุตสังยุตตานิกายผูกสิบสี่เป็นอันดับต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอ วัมเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะสาวันติยังวิหารติเจตวันเนอนัตตาปินเดกัสสะอาลามเอตันลาโกภะคะวะภิกขุอามันเตสี โสตุจานาสะปุริสตังลายจุงจังฟังยังพุทธวจนะนิหือเจงถืออันนี้เป็นผูกที่สิบสี่แห่งขันธสังยุตในโอปายกวกถาเพื่อสลองศรัทธา ปาดาปัญญาปารมีฮือบังเกิดบุญและละสีในส่วนธรรมสวรรณมยะตินิแต่สาย ดังจังได้เทศนาตามบาการทาพามบาเลวะเอวะเมโสตังดังนี้เป็นต้นอันข้าตนเจว่าอนันตะหากได้สันดับรับฟังมาว่า ในกาลสมัยยามหนึ่งนั้นนาภัตตาทากาตาเจ้าสเทสำราญแก่เจ้าในเจตวันนะอารามอาวิหารอันเป็นอารามแห่งนายอนาถาปิณฑิกสามหาเศรษฐี เขตพนครสาวัตถีก็แลในกาลนั้นสัทธาสัมปัญโยตนเป็นคู่แก่ลูกลาก็เรียกหามายังเจ้าปีโกตั้งหลายมาพร้อมกันแล้ว พระตนแก้วก็เทศนาวาดุลาภิกขุตั้งหลายอันว่าภิกขุผู้สันลาดรอบรู้ในฐานะเจนภาการและเป็นผู้เสเพ่งพินิจโดยวิธีแปดประการ เราตาถากันตาเลียงว่าเป็นโยสะโพลิสะโพเสจจากการกระทำอยู่พรหมจาริยะอยู่ในพุทธศาสนานี้ ภิกขุผู้สลาดรอบรู้ในฐานะเจ็ดประการนั้นเป็นดังฤาจาภิกขุผู้สลาดรอบรู้ฐานะเจ็ดประการคือว่ารู้แจ้งยังขันธะตังห้า รู้แจ้งยังเหตุเกิดแห่งขันธะตังห้ารู้แจ้งแห่งความดับแห่งขันธะตังห้ารู้แจ้งยังปฏิปทาอันเป็นผู้ปฏิบัติ คือถึงความดับแห่งขันธะตังห้ารู้แจ้งถึงคุณแห่งขันธะตังห้ารู้แจ้งยังโทษแห่งขันธะตังห้ารู้แจ้งถึงความ หลีกออกจากขันธะห้าเหล่านี้ภิกขุผู้สลาดรอบรู้ในฐานะเจ็ดประการคือว่าสลาดรอบรู้ปัญจขันธะเจ็ดประการคือว่ารู้แจ้งยังพันปัญจขันธะตามความเป็นจริงอย่างหนึ่ง รู้แจ้งยังเหตุที่เกิดแห่งปัญจขันธะอย่างหนึ่งรู้แจ้งยังความดับแห่งปัญจขันธ์อย่างหนึ่ง รู้แจ้งยังปฏิปทาอันยังผู้ปฏิบัติเออถึงความดับแห่งปัญจขันธ์อย่างหนึ่งรู้แจ้งถึงคุณแห่งปัญจขันธ์อย่างหนึ่งรู้แจ้งถึงโทษแห่งปัญจขันธ์อย่างหนึ่ง รู้แจ้งยังความหลีกออกจากปัญจขันธ์อย่างหนึ่งรู้ฐานะเจ็ดประการในปัญจขันธ์ตามความเป็นจริงจริงเรียกว่าเป็นผู้สลาดล้อมโลในฐานะเจ็ดประการดังนี้ดีเล ดูลาภิกขุตั้งหลายก็รูปนี้เป็นดังเลือนั้นจะรูปคือมหาภูตรูปทั้งสี่อุปาทายรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่เรียกว่ารูปพอเกิดมา พอเกิดอาหารจึงเกิดโลภกันขาดอาหารโลภก็ดับอริยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความหันชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาเจรจาชอบสัมมากัมมันโต กาทำการงานชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายโม ทำความเปลี่ยนชอบสัมมาสติละนึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบเหล่านี้แลเป็นปฏิปทา ยังผู้ปฏิบัติเนถึงความดับแห่งโลภความสุข โสมนัสติอาศัยโลภเกิดขึ้นเป็นโกนเองโลภโลภบ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดานี่คือโทษแห่งโลภ ความกำจัดสันตลากะคือความกำหนัดอันเกิดขึ้นเพราะความพอใจรักใคร่ในโลกในและการละเสียยังสันตลากะความกำหนัดอันเกิดขึ้น เพราะความพอใจรักใคร่ในโลกเสียได้นี้คือความหลีกออกจากโลกดีเล ก็เวทนานั้นเป็นดังเลือนันจาเวทนาคือความเสวยอารมณ์อันเกิดออกจากอายตนะในและอายตนะภายนอกไป มาปานตปาภา มากระทบกันเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าเวทนาคือว่าเวทนาเกิดจากจักขุสัมผัส โสตสัมผัสฆานาสัมผัสจิวหาสัมผัสกายสัมผัสและมโนสัมผัสเหล่านี้เรียกว่าเวทนา เพราะเกิดภาษาจึงเกิดเวทนาเพราะภาษาดับเวทนาก็ดับอริยมรรคมีองค์แปดเป็นหนทางยังผู้ปฏิบัติเถึงทางดับแห่งเวทนา ความสุขโสมนัสที่อาศัยเวทนาเกิดขึ้นคือคุณของเวทนาเวทนาบ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาคือโทษของเวทนา การกำจัดสันตาลกะและการละสันตาลกะในเวทนาเสียได้คือความหลีกออกจากเวทนา สัญญานั้นเป็นดังลือจาสัญญาคือรูปสัญญาสัทธสัญญากันทสัญญาลสสัญญาโพธพสัญญาธรรมสัญญาเรียกว่าสัญญา พอเกิดภาษาจึงเกิดสัญญากันภาษาดับสัญญาก็ดับกันอันว่าอาริยมรรคมีองค์แปดเป็นหนทางยังผู้ปฏิบัติเธอถึงความดับแห่งสัญญา ความโศกโสมนัสสติอาศัยสัญญาเกิดขึ้นคือว่าคุณแห่งสัญญาสัญญาบ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาคือโทษของสัญญาการกำจัดสตสลกะ การละเสียยังสันตลากะในสัญญาเสียใดคือความหลีกออกจากสัญญา สังขารเป็นดังเลือนันจาเจตนาหกประการคือความนึกคิดในโลกก็ดีในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ดังนี้เรียกว่าสังขาร เพราะเกิดภาษาจึงเกิดสังขารเพราะภาษาดับสังขารดับไปอริยมรรคมีองค์แปดเป็นปฏิปทายังผู้ปฏิบัติเธอถึงทางดับแห่งสังขา ร ความสุขโสมนัสติอาศัยสังขารเกิดขึ้นคือว่ากูเน่งสังขารสังขารบ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาคือว่าโทษแห่งสังขาร การกำจัดสันตาลกะกาละอสันตลกะในสังขารเส้นใดคือความหลีกหนีออกจากสังขาร วิญญาณเป็นดังลือจาวิญญาณหกนี่คือจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณจิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ นี่เรียกว่าวิญญาณเพราะนามรูปเกิดขึ้นจึงเกิดวิญญาณเพราะนามรูปดับวิญญาณก็ดับอริยมรรคมีองค์แปดเป็นหนทางยังผู้ปฏิบัติเออถึงทางดับแห่งวิญญาณ ความสุขโสมนัสติอาศัยวิญญาณเกิดขึ้นนี่คือกวนแห่งวิญญาณวิญญาณบ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาคือโทษของวิญญาณ การกำจัดสันตลกะและการละสันตลกะในวิญญาณเสียได้คือความหลีกออกจากวิญญาณแต่ดีลี ที่ได้เทศนามานี้เป็นอาการของปัญจขันธาเหตุเกิดปัญจขันธาความดับของปัญจขันธาปฏิปทาผู้ปฏิบัติถึงความดับแห่งปัญจขันธ์กูลของปัญจขันธ์และโทษของปัญจขันธ์และความหลีกออกไปจากปัญจขันธ์ ดูลาภิกขุตันลาภิกขุผู้บำเพ็ญพิจารณาโดยอาการสามประการนั้นเป็นดังลือจาคือว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาขันธ์ทั้งห้า ว่าเป็นธาตุประการหนึ่งว่าเป็นอายตนะประการหนึ่งว่าเป็นปฏิจจสมุปปาทะประการหนึ่งการมาพิจารณาเพ่งสามประการดังกล่าวมานี้และเรียกว่าผู้เพ่งพิจารณาโดยวิธีสามประการแต่ดีลี ดูลาภิกขุตังลาภิกขุโพสลาลอบรู้ในปัญจขันธ์ในฐานะเจ็ดประการมีเพ่งพิจารณาด้วยวิธีสามประการ ตามความเป็นจริงคือรูปแจ้งตามความ คือรู้แจ้งตามความเป็นจริงในปัญจขันธะคือโลวามหาภูตรูปคือว่าธาตุทั้งสี่ได้แก่ปฐวีธาตุคือธาตุดิน อาโปธาตุคือธาตุน้ำวายโยธาตุคือธาตุลมเตโชธาตุคือธาตุไฟธาตุทั้งสี่นี้ประชุมพร้อมกันเข้าเป็นกายและอุปาทายารูปคือรูปที่อาศัยก ย อันเกิดแต่มาอาภูตันรูปเรียกว่ารูปความเสวยอารมณ์นะอันเกิดแต่อายตนะภายในหกประการคือตาหูดังลิ้นกายใจ อายตนะภายนอกหกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะมาปรากฏกา แล้วซึ่งมากระทบกันเกิดความรู้สึกเป็นสุขก็มีเป็นทุกข์ก็มีเรียกว่าเวทนาความจำได้หมายรู้ในรูปที่เคยหัน เสียงที่เคยได้ฟังกลิ่นที่เคยได้ดมรสที่เคยได้กินโผฏฐัพพะที่เคยถูกต้อง และธรรมารมณ์ที่เกิดกับใจเรียกว่าสัญญาความรู้สึกนึกคิดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะเรียกว่าสังขาร การรู้แจ้งยังรูปรูปมากระทบตาเป็นเจ้าโกวิญญาณเสียงมากระทบหูเป็นโสตวิญญาณกลิ่นมากระทบดังเป็นฆานวิญญาณ รูปมากระทบลิ้นเป็นจิวหาวิญญาณโผฏฐัพพะ กระทบกายเรียกว่ากายวิญญาณ ธรรมารมณ์ที่เกิดกับใจเป็นมโนวิญญาณเรียกว่ารู้วิญญาณเรียกว่ารู้แจ้งยังปัญจขันธ์การมารู้แจ้งว่าอาหารเป็นเหตุเกิดของโลก สามภาษะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาสัญญาสังขารนามโลกเป็นเหตุเกิดของวิญญาณเรียกว่ารู้เหตุที่เกิดของปัญจขันธ์ รู้แจ้งสัตว์ว่ากันว่าขาดอาหารรูปจึงดับไปภาษาดับไปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สังขารก็ดับไปนามรูปก็ดับวิญญาณก็ดับเรียกว่ารู้แจ้งสัตว์ถึงความดับแห่งปัญจขันธ์ รู้แจ้งสาวะอาเนยมักมีองค์แปดเป็นปฏิปทายังผู้ปฏิบัติถึงยังความดับแห่งโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่ารู้แจ้งสัตว์ถึง ปฏิปทาอันยังผู้ปฏิบัติเนื้อรู้ถึงความดับแห่งปัญจขันธ์รู้แจ้งว่าความสุขโสมนัสนี้อาศัยโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้เป็นของบ่เที่ยง เป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเรียกว่ารู้แจ้งสัตว์ถึงโทษของปัญจขันธ์การรู้แจ้งยังการกำจัดและการละสันตละ สันตะลากะคือความกำหนัดอันเกิดเพราะความพอใจรักในโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่ารู้แจ้ง ถึงการเลีกออกจากปัญจขันธ์การที่ภิกขุรู้แจ้งสัตว์ด้วยเจ็ดประการดังได้เทศนามานี้ดีเลย เรียกว่าผู้สลาดรอบรู้ในฐานะเจนภาการขอภิกขุมาเพ่งพิจารณายังปัญจขันธ์ทั้งห้าด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะและด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทอาศัยกันเกิดขึ้นดังนี้เรียกว่ามาเพ่งพิจารณาโดยวิธีสามประการดังนี้แต่ดีเลย ภิกขุที่สลาดรอบรู้ในฐานะเจ็ดประการและเพ่งพิจารณาโดยวิธีสามประการดังนี้ที่ได้เทศนามานี้พระตถาคตเจ้าตรัสว่าเป็นยอดโปริสาผู้กระทำกิจจะเสร็จแล้ว อยู่โจรจบเสียงโพมจาริยะในธรรมวินัยนี้ดีลี สมณพราหมณ์เราได้เราหนึ่งก็ตามรู้ยังปัญจขันธ์ความลับแห่งปัญจขันธ์ปฏิปทายังผู้ปฏิบัติให้ถึงความลับแห่งปัญจขันธ์ และรู้ความหลีกออกจากปัญจขันธ์ได้ครบทุกประการแต่ดังอันและยังปฏิบัติตน เพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและดับปัญจขันธ์ได้เชื่อว่าปฏิบัติดีแล้วผู้ปฏิบัติดีอย่างนี้ย่อมฝังลงในใจ พระธรรมวินัยนี้ส่วนผู้ที่ปฏิบัติได้ครบทุกประการดังกล่าวมาแล้วนั่นก็เป็นผู้หลุดพ้นบ่ถือมันในปัญจขันธ์ เชื่อว่าพ้นไปโดยดีแล้วเป็นผู้เสร็จกิจแล้วย่อมมี ย่อมบ่มีวัฏฏะเพื่อความปรากฏขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายเป็นผู้สลาดรอบรู้ในฐานะเจ็ดประการมาเพ่งพิจารณาด้วยวิธีสามประการ เช่นสมณพราหมณ์ชื่อว่าเป็นยอดแห่งสัมโปริสะผู้หมดเสียแล้วยังกิจจะอยู่จนเสียงพรหมจริยะในธรรมวินัยแต่ดีเล ก็เสียงเนื้อความในสังฆทานาสุดแต่เพียงนี้ก็มีวันนั้นและนาเทศนาในอุปัญญวัคมาสิมาปันนาสกขันธาสังยุตอันมีมาในขันธวัค สังยุตตานิกายแก่พุทธบริษัททั้งหลายได้สดับรับฟังมานิทิตาก็บังคมสมเร็จเสด็จ